อยากกินแต่ไม่อยากออกสื่อพระอ้อนอาตมาอยากกินทุเรียน พ่อค้าใจบุญหยิบถวายให้แต่พอจะถ่ายรูปถึงกับเหวอพระถาม ใครอนุญาต แล้วเดินจากไปพร้อมกับทุเรียนแก่เนื้อ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากพ่อค้าขายทุเรียนในเขตเทศบาลเมืองบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีว่าเจอเรื่องแปลกๆกับพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งที่อยากกินทุเรียนพ่อค้าก็ใจดีถวายให้แต่พอจะถ่ายรูปพระกลับไม่อนุญาตจึงตั้งข้อสงสัยว่าเป็นพระปลอมหรือไม่เหตุเกิดริมถนนแถวทุ่งศรีเมืองอำเภอบ้านดุง ต่อมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับนายจิรพลอายุ 36 ปีเจ้าของแผงขายทุเรียนซึ่งได้เล่าให้ฟังว่าตนเจอพระภิกษุรูปหนึ่งเดินผ่านแผงขายทุเรียนแล้วพระรูปนี้ก็ร้องเรียกมาหาตนว่าโยมเงินบ่พออาตมาอยากกินทุเรียน ตนเห็นพระอยากกินทุเรียนจึงบอกไปว่าไม่เป็นไรครับพระอาจารย์แล้วก็ถวายทุเรียนแก่เนื้อให้โดยไม่คิดเงินซึ่งแพ็คนั้นราคาขายจะอยู่ที่ประมาณ390 บาท แต่ตอนที่ตนนั่งคุกเข่าถวายทุเรียนพระก็กำลังให้พรภรรยาตนได้ยกมือถือมาถ่ายเพื่อนำไปลงใน Facebook เพราะคิดว่าเวลาเราทำความดีอะไรก็ลงเอาไว้จู่ๆพระรูปนี้หยุดสวดแล้วต่อว่าภรรยาตนว่าใครให้ถ่ายรูปถ่ายรูปได้รับอนุญาตไหม ตนที่กำลังนั่งรับพรพระอยู่จึงตอบกลับไปว่าไม่จำเป็นต้องขออนุญาตนะครับซึ่งหลังจากได้ทุเรียนแล้วพระก็รีบเดินไปทางตลาดทันทีตนจึงได้ร้องตะโกนตามหลังบอกไปว่าหลวงพ่อถ้าเป็นพระปลอมผมจับสึกมาหลายรูปแล้วพระรูปนั้นก็เดินหนีไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ